สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำอูปลาเนาะค่ะ พี่น้องหรือว่าหมกปลาก็ได้เอาถ้าอูปลาพี่น้องก็สิบ่ฮู้จักเนาะค่ะหมกหม้อปลานิลค่ะ พี่น้องมาเดี๋ยวเอิ่นง่ายๆนะคะ พี่น้องส่วนผสมก็จะมีผักชีค่ะตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนิดหน่อยค่ะใบหอมค่ะแล้วก็ปลานิลล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องส่วนอันนี้เครื่องแกงของเหย้าค่ะโขลกไว้ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำการผสมปลากันก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เอาปลานิลใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยปลานิลสองโตค่ะ พี่น้องกินกันสามคนค่ะนี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เครื่องแกงที่เราผสมไว้ค่ะตำไว้นะคะ พี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะโอ้ยหอมเด้พี่น้องขนาดบ่ทันได้เฮ็ดเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่เย้าต้องใส่ด้วยค่ะ พี่น้องก็คือผง <laughs> ผงขมิ้นเดี๋ยวใส่นิดนึงเพื่อให้มีความหอมแล้วก็ให้ปลาเฮาสีสวยนี่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าสบ่ได้ใส่เป็นเน้นผงหลายปานใดเนาะค่ะพี่น้องใส่แค่ว่าให้ปลาเฮามีความงามบ่ให้มันขาวแบบขาวอะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมีออกเหลืองๆอุ้ยหุยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยมักแสบมักนัวจังไดใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึงยอดสบใส่น้ำปลาด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่ายอดใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วซ้ำนี่ก็เข้มนัวเบิดละค่ะพี่น้องเกลือยุบนึงแล้วก็ตามด้วยชูรสหน่อยนึงค่ะบางคนเพิ่นใส่ผงปรุงรสแล้วเพิ่นก็บ่ใส่ก็ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าในผงปรุงรสน่ะเรามีทุกอย่างที่เป็นชูรสค่ะ หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะหลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้องใส่ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็หอมแดงนิดนึงหอมแดงนี้มีหลายก็ใส่ได้หลายนะคะพี่น้องแต่ว่าเย้ามีหน่อยก็เลยใส่สำนีพ่อค่ะที่นี่หลังจากนั้นค่ะเราเอาไปตั้งไฟค่ะให้มันค่อยๆสุกไปเรื่อยๆจ้ะหลังจากนั้นค่ะเอามาตั้งในเตาเลยแล้วก็เปิดแก๊สนี่ค่ะพี่น้องแล้วก็เย่าก็จะเติมน้ำลงหน่อยนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้ปลาเฮาสุกนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นปิดฝาไว้ค่ะ มีฝาหม้อฝาลังซึ่งฝาหยังกระซ้างปิดไว้ค่ะ รอให้ปลาเราสุกแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบหอมแล้วก็บักผักชีลาวนะคะ พี่น้องนี่แหละคือง่ายๆค่ะ สะดวกสบายสำหรับพี่น้องที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยค่ะบ่สามารถหาใบตรงใบตองหรือว่าสะดวกในการกินกันอยู่เพราะว่าอูใส่กระทะหรือว่าหมกปลาใส่กระทะหรือใส่หม้อค่ะ พี่น้องมันสุกง่ายสุกเร็วเฮาบ่ต้องมาห่อมาหยังให้ยุ่งยากนะคะอันนี้ก็คือเคล็ดลับขั้นตอนง่ายๆค่ะ พี่น้องเอามาให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะ นี่ค่ะปลานิลมื้อนี้งวดนี้ซื้อใส่หน่อยค่ะ พี่น้องเพราะว่าใส่ใหญ่ ก็ดีอยู่ดอกค่ะ แต่มันแพงกว่าเก่า <laughs> ใส่หน่อยมันถือลงค่ะ ก็เลยได้เอาใส่หน่อยมากค่ะ พี่น้องแล้วตนจะน่าย กินตัวใหญ่หลายแล้วก็จ่ายให้หลายค่ะ พี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวหาฝาหม้อปิดก่อน ปิดได้บ่ตัวนี้ หาฝาหม้อใหญ่ๆกันเลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวปิดไปจะสี่จัก สิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงจ้า เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเย้าหมกปลามาได้ประมาณยี่สิบนาทีค่ะเย้าก็จะใส่ ใบผักอีตูเอ้ยใบผักชีลาวค่ะพี่น้อง บอกผิดบอกถือนะคะ ผักชีลาวใส่ลงไปแล้วก็ใบหอมค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ปิดฝาไว้อีกค่ะพี่น้องจักสิบนาทีค่ะให้ เอ่อผักเฮายุบลงแล้วก็ให้ปลาเฮาสุกคักๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะส่วนปลานิลนี่ค่ะบ่ต้องเฮ็ดโดนปานใดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแหลกจะเละเพราะปลานิลมันเละง่ายนะคะพี่น้องเอาละค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวสิบนาทีมาดูกันต่อค่ะ เอาละค่ะพี่น้องโอ้โหน่ากินบ่ค่ะพี่น้องหลังจากผ่านไปสิบนาทีค่ะปลาเฮาก็เริ่มสุกผักเฮาก็เริ่มยุบนะคะอันนี้ก็คือเมนูง่ายๆนะคะพี่น้องคือ หมกหม้อปลานิลค่ะสไตล์เหย้านะคะพี่น้องรีไฟลงก่อนค่ะ นี่ค่ะโอ้ยหอมผักชีลาวหวนๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำในจักหน่อยนึงเนาะค่ะ อืม อร่อยจริงๆหอมผักชีลาวหอมใบหอมแล้วก็หอมพริกที่เย่าโขกไว้ค่ะพี่น้อง ป๊าดติโถแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะหมกหม้อปลานิลง่ายๆบ้านๆสไตล์เยานะคะพี่น้องเดี๋ยวจะปิดไฟละให้เบิ่งไกลๆคักๆค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องก็คือหมกหม้อปลานิลค่ะพี่น้องใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะเป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องความแซ่บความเด็ดอยู่ที่พริกที่เราโขลกนะคะพี่น้องก็จะมีหอมแดงกระเทียม แล้วก็ตะไคร้แล้วก็พริกสดนะคะพี่น้องใส่ลงไปค่ะแล้วก็จะมีตะไคร้แน่มีหอมแดงมีใบมะกรูดนะคะพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือขมิ้นค่ะพี่น้องอย่าใส่ขมิ้นลงไปแล้วน่ากินขึ้นได้ค่ะเพราะว่าย่าจะบ่ชอบสีปลาที่มันเป็นแบบแบบจังซี่ค่ะพี่น้องเมืองจังหนึ่งก็คือมันบ่ค่อยสุกนะคะแต่ว่าที่จริงมันสุกพอใส่ขมิ้นลงไปมันจะชวนให้ดูน่ากินมากขึ้นค่ะพี่น้องนะคะอันนี้ก็คือเมนูง่ายๆค่ะเอามาฝากมาตอนพี่น้องนะคะ หมกหม้อปลานิลค่ะตอนแรกย่าเอิ้นว่าอูค่ะพี่น้องเพราะว่าบ้านย่าเอิ้นอูปลานะคะแต่ว่าย่าอย่างพี่น้องบ่เข้าใจภาษาเย้าค่ะก็เลยขอเรียกว่าเป็นหมกหม้อปลานิลง่ายๆบ้านๆนะคะพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะพายกระติกเขามาค่ะพี่น้องมากินด้วยกันค่ะหมกหม้อปลานิลแซ่บๆหอนๆค่ะกำลังใหม่ๆจ้า